เหลือเวลาอีกเพียงแค่1วันเท่านั้นนะคะก็จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะสำหรับคะแนนเสียงในรัฐ swing state ก็ถือว่ามีความสำคัญที่จะตัดสินนะคะว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหนึ่งในนั้นก็คือรัฐวิสคอนซินค่ะคุณชัยรัตน์ ถมยาได้ไปพูดคุยกับคนไทยที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าพวกเขาคิดอย่างไรแล้วก็ใช้อะไรในการตัดสินใจติดตามจากคุณชัยรัตน์ ถมยารายงานจากเมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาค่ะ
ที่นี่คือร้านอาหารมิกกี้แดรี่ในเมืองเมดิสัน ซึ่งเป็นร้านที่ขายอาหารเช้าในแบบอเมริกันที่เปิดมานานกว่า 60 ปี เรียกได้ว่าใครที่ไม่ได้กินอาหารร้านนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงเมดิสัน โดยอาหารที่นี่เน้นอาหารอร่อย ปริมาณมากและราคาถูก โดยเป็นที่นิยมของบรรดานักศึกษา ร้านแห่งนี้ปัจจุบันมีคุณพยาวทองน่วมเป็นเจ้าของ โดยคุณพยาวย้ายมาอยู่ที่สหรัฐกว่า 40 ปี ถึงแม้สหรัฐจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แต่ร้านของคุณพยาวก็ไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นัก ในครั้งนี้คุณพยาวตั้งใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยบอกว่าต้องคิดให้ดี ไม่เลือกคนที่ได้แต่สัญญาและไม่ทำ ซึ่งตัวเขาคิดว่าจะเลือกโอบามา เพราะมองว่ารอมนี่ดูเป็นคนเหยียดเชื้อชาติ
Right now ถ้าผมพูดจริงๆนะ ผมว่าผมชอบโอบามา ผมไม่ชอบอีกคนหนึ่งเพราะผมว่าเขาเป็น อะไรเหมือนกับ discrimination racist
ในวันนี้คุณนันทยากาญจนะที่แต่งงานกับคนอเมริกัน และอยู่ที่สหรัฐมานานกว่า 30 ปีกำลังทำกะหรี่ปั๊บเพื่อส่งขายให้กับร้านอาหาร โดยทำเป็นงานอดิเรก คุณนันทยามีงานประจำเป็นผู้จัดการคลินิกทันตกรรมในเมืองเมดิสัน สำหรับคุณนันทยาแล้วรู้สึกได้ถึงผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจที่ดูได้จากจำนวนผู้นัดพบหมอฟันที่น้อยลง
ว่าคนตกงานเยอะ เพราะคือมันเกิดจากปัญหาว่างงานตกงาน แล้วบางคนที่เขา ยังทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าต่อไปเขาจะมีงานให้ทำอีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าหากว่าเขามีรายจ่ายเงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหมคะที่เขาจะต้องไปใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยเรื่องฟันเนี่ยจะเป็นสิ่งสุดท้าย
ถึงแม้ปัญหาที่คนอเมริกันให้ความสำคัญอันดับแรกคือเศรษฐกิจ แต่ก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจ
คือคุณ มิตรเนี่ย เขาจะมีประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจมากกว่า จากการที่เขาบริหารงานอะไรของเขาเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองที่ว่าทางด้านต่างประเทศเขาเป็นยังไง ทางด้านการทหารเขาเป็นยังไง
อาจารย์ธงชัยวินิจกุล อาจารย์ทางด้านประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้วิเคราะห์ว่า การตัดสินใจของคนอเมริกันอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม ซึ่งต้องนำหลายประเด็นมาชั่งน้ำหนักก่อนตัดสินใจ
ถ้าคุณดูโพลเมื่อเร็วๆนี้สังเกตไหมฮะเขาบอกว่ารอมนี่ชนะหมดใช่ไหมในเรื่องว่าคนเขาเชื่อว่าน่าจัดการเศรษฐกิจได้ดีกว่าเนี่ย แต่พอถามว่าแต่คุณจะเลือกใครเนี่ย เขาอาจจะไม่เลือกรอมนี่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าโอบามาจัดการเศรษฐกิจดีกว่าเนาะไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องรองไม่ใช่เราเพราะเขาชั่งกันดู เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการต่างประเทศเรื่องบทบาทฐานะอเมริกาในระหว่างประเทศเรื่องความมั่นคงเรื่องความปลอดภัยเรื่องคำแท้งเรื่องอะไรต่อทั้งหลายที่เป็นเรื่องสำคัญของประเทศเนี่ย
ที่นี่คือมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน เมื่อ 4 ปีที่แล้วคนหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นพลังสำคัญที่ช่วยทำให้โอบามาได้เข้าไปนั่งในทำเนียบขาว แต่มาในครั้งนี้มีการวิเคราะห์ว่าคนกลุ่มนี้รู้สึกตื่นเต้นกับโอบามาน้อยกว่าเมื่อ 4 ปีก่อน จินดามัวนักศึกษาลูกครึ่งไทยอเมริกันที่ได้ไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าไปแล้วยอมรับว่าครั้งนี้ดูจะมีความกระตือรือร้นน้อยลง
อาจจะไม่น้อยลงมากเท่าไหร่นะ แต่คิดว่าอาจจะเป็น ประเภทคนไม่กระตือรือร้นกับการที่จะลงเสียงเหมือน4 ปีที่แล้ว เพราะว่า เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ แต่เท่าที่คุยกับเพื่อนรู้สึกทุกคน คิดว่าเขาพยายาม ว่าโอบามาเขาพยายามนะ
ถึงแม้จะมีความกังวลในเรื่องการหางานหลังเรียนจบแต่จินดาบอกว่าเธอและเพื่อนๆของเธอก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีปัจจัยในเรื่องปัญหาทางสังคมด้วย
เพื่อนๆเขา ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ social issues เช่น สิทธิ์ของผู้หญิง <laughs> women's rights กับ gay rights อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบทุกคนควรมีสิทธิ์เท่ากัน
ความคิดเห็นของคนทั้ง 3 เป็นส่วนหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนในรัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นรัฐ swing state ที่สำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ ชัยรัตน์ ถมยา ThaiPBS รายงานจากเมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา
และในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ คนเชื้อสายละตินนั้นเป็นกลุ่มที่ผู้สมัครต่างให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ และพยายามรณรงค์หาเสียงกับคนกลุ่มนี้ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เราจะไปสอบถามเพิ่มเติมกับคุณชัยรัตน์ ถมยา อยู่ที่รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกานะคะ คุณชัยรัตน์คะ
ครับคุณมาวินมัยครับสำหรับ
ค่ะ
คนเชื้อสายลาตินเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าได้มีอิทธิพลมากนะครับ แล้วก็ผู้สมัครก็ให้ความสนใจมากนะครับ ที่จริงแล้วคนเอเชียสายเอเชียในสหรัฐอเมริกานั้นมีจำนวนมากกว่าคนลาตินนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะก่อกลุ่มกันได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองมากนักนะครับก็ดูอาจจะมีบทบาทน้อยลงครับ แต่สำหรับคนลาตินอเมริกานั้นเขามีการก่อกลุ่มกันค่อนข้างที่จะดีนะครับนั่นก็ทำให้ผู้สมัครทั้งสองคนให้ความสนใจกับกลุ่มของคนเชื้อสายลาตินค่อนข้างที่จะมากครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ค่ะ คุณชัยรัตน์คะและปัญหาที่คนอเมริกันเชื้อสายละตินให้ความสนใจนี่เป็นเรื่องอะไรคะ
แน่นอนนะครับว่าเชื้อสายคนเชื้อสายลาตินก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการเข้าเมืองนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมไปสัมภาษณ์ถ้าเกิดจะดูสกู๊ปเมื่อสักครู่นะครับในร้านของคุณพยาวคุณพยาวเองก็บอกนะครับว่าที่ร้านนั้นมี คนเชื้อสายลาตินเป็นเม็กซิกันนะครับมาทำงานอยู่ที่ร้านนั้นประมาณ5คนซึ่งคนเหล่านี้นะครับตอนนี้เป็นความกังวลมากว่าถ้าเกิดมิตต์ รอมนีย์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วอาจจะมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในเรื่องของกฎหมายคนเข้าเมืองและตัวพวกเขานั้นอาจจะถูกส่งกลับประเทศนะครับซึ่งในเรื่องนี้ครับกลุ่มคนอเมริกันเชื้อสายลาตินในอเมริกาก็พยายามอย่างมากนะครับที่จะมีบทบาทในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาครับ
ค่ะขอบคุณคุณชัยรัตน์นะคะคุณชัยรัตน์ถมยาค่ะยังอยู่ที่รัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่ระบุว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นอาจจะยังไม่ตัดสินใจแน่ชัดนะคะว่าจะเทคะแนนเสียงให้ใครก็ต้องติดตามหลังจากนี้อีกไม่นานก็จะทราบผลกันค่ะ